สวัสดีครับผมจากช่องชอช้างมิวสิค official เช่นเดิมครับเช่นเดิมครับมื้อนี้ แห่เรียบร้อยแล้ว ค่ำมาแลงมากะ พี่น้องมายามพี่น้องครับ
ครับ
มายามพี่น้อง
พี่น้องร้อยเอ็ด
อยู่ร้อยเอ็ดครับมีพี่น้องครับ
บ้านน้องสวย
บ้านน้องสวย
กับอีพ่ออีแม่นี่แหละครับ FC ตัวจริงครับ
ครับ
ตะกี้เคยมา เป็นเพิ่นเคยจ้างเขามาเล่น นี่เพิ่นเป็น ฮักแพงกันครับเนี่ยอีพ่อเจ้าภาพนี่แหละครับ
นี่ครับ
นี่นี่
อือฮึ
สิเอาอีกอยู่จักฮะ
สัมภาษณ์อีพ่อก่อนสัมภาษณ์อีพ่อก่อน
เนี่ยสัมภาษณ์ดีกว่า เป็นยังไงครับเป็นยังไงครับนี่ ได้มาเป็นพี่เป็นน้องกัน
ดีใจแล้วครับ
โดนมาได้แล้วเนี่ยเอามาจีเฮียมาเทื่อหนึ่ง
3 ปีนี่ล่ะ
3 ปีนี้
แม่นเพราะว่าโควิด2 ปีนี่
เนาะบ่ได้มาเนาะโควิดบ่ได้มาหากันเลย
ฟังแต่น้ำท่วมหมู่เจ้า
ครับ
นี่ครับ
นี่อีพ่อเราติดตามตลอด
ผู้ใด ผู้ใดเนี่ย
เลย
เราไล่ไปให้ไป
อันนี้ออก YouTube ด้วยพ่อนี่
นี่
ช่องชอช่างครับ
YouTube ช่อง YouTube ช่องชอช้างมิวสิก Official
โอ้ยไปว่าได้จ้างซ้อจ้างก็ทำมาเว้าแล้วต้องไปบ้านน้องหินมื่นวันก้อนนี่ข่อยก็ไปยืนเบื้องอยู่
นั่นน่ะ
เนี่ย
ก็หนีมา
นั่นน่ะ
มันบ่ม่วน
นั่นน่ะ
นั่นน่ะเฮ้ยคักอีหลีเลย
มาแตะขอนแก่นหุ่น ไปเว้าก็สวยสวยโอ้ยเด่นคีย์บอร์ดสู้กันบ่ได้เนาะสวย
เออ
มาเลย
ครับ
มื้อนี้อีพอเราต้มไก่ไว้ถ่าครับเฮ็ด
ต้มไก่ย่างดีเลย
ครับมาย่ำใดเราก็ต้องให้
ว่าสิใส่ซ่าอยู่ดอกยานโซ่เฟอเราเมา
ห้าม ผ่านบ่ได้เห็นผ่านร้อยเอ็ดนี่บ่ได้ต้องมากินข้าวบ้านเราก่อน
คันมาไกลต้องมา
ต้องมาว่าสิ
คันไกลอีหลีก็บ่ว่า
ครับ อันนี้
ไปมานี่พญาทางเขาไปหากิน
ต้องมากิน
บรรยากาศ
นั้นมัน
ครับนี่ครับ
เดี๋ยวทางเมีย
นี่ครับ
ใช้เวลาจะชั่วโมงนี่แม่นึกว่าก็ได้
นี่ครับเบิ่ง
ที่เมืองจางเข้มก็เติมเอาไปไอ้เข้าไปทุกคน
บรรยากาศ มีหยังกินเนี่ยครับเดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดหยังไว้ให้กินเนี่ยเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับพี่น้อง นี่ครับครับอยู่ในบ้าน
ก่อนพลาดบ่ได้กินขนมเส้น อิ่มกุ้ง
อาจารย์
มีโอกาสดีมากเลยเรา
เอ๊
ออกเขาพรรษา
เพิ่นน่ะถามข้าวหลานแต่ว่าหากเบิ่งโทรศัพท์ แชทสีชมพูครับแชทสีชมพูครับ
ต้องไปเบิ่ง
แชทสีชมพูครับ
ต้องไปเบิ่งกัน ลูกที่
นี่ครับนี่ครับพี่น้อง
อัดกรอบไว้ให้
นี่ครับพี่น้อง
เคยมาเรียนบ้านเรา
ว่า FC ว่า FC แบบใด
FC ตัวจริง
ตัวจริงบ่จริงครับนี่ครับอัดกรอบไปเลยครับนี่ เป็นไงครับนี่อัดกรอบไปเลยพี่น้อง ถ่ายรูปแล้วอัดกรอบไปพร้อมนี่ครับ
มือกล้องข่อยว่า
นี่ก็ว่า
เนาะ
FC ตัวแท้ครับนี่
กล้องแม่
ครับพี่น้อง นี่ครับให้พี่น้องได้เบิ่งกัน นี่ครับ
เอา
พ่อนั่งขับรถนะครับ
นี่ครับ
เดี๋ยว
กินข้าวกินน้ำ
คือว่าเปิดอันนั้นมาคนนี้ใจตัวว่าแก้วเบาหวาน
กินข้าวกินน้ำเพิ่มพลัง นี่ครับ
เอาโบราณแก้โบราณนะครับ
ดีใจหลายครับได้มา
ไปเปิดไป
เล่นแถวนี้กันแล้วก็ โทรหาครับต้องให้มากินข้าวกินน้ำ อิ่มหนำสำราญแล้วจะค่อยกลับจังซี่นะครับพี่น้อง นี่ครับ
ยับเอากันเด้อไปนั่งเต้น
ร้อนเท่เลย ร้อนไหม
นี่ครับ
โทรศัพท์มันดับ
เป็นไงอาจารย์
ครับผมมาบ้านอีแม่กับไอ้สาวดีใจหลาย4 ปีแล้วมั้งครับตั้งแต่โควิด แม่นบ่
2 ปีท่าน
2 ปี
2 ปี 3 ปี 2-3 ปีท่าน
เป็นลูกคนใหญ่เลย
FC ถามว่าหูจักได้ยังไงบ้าน FC อันนี้เคยไปแห่นะคะมีรูปติดฟ้าพร้อม
พร้อมแล้ว ครับ กินข้าวกินน้ำ
ลูกมันว่าเขาเล่นยังไงอ่ะ
หูเบิดบ้านหอนที่บอดสูง
นี่ยังกินเนี่ยครับนี่ยังกินยังได้กินครับ
หมด อยากน้ำว่า
รุ่นโฮมหาปลากินปลาอีก
ต้มไก่
มาไงมาเข้าแก่เข้า เอาละ
สิกินข้าวแล้วครับพี่น้องมาเนี่ยครับเดี๋ยวกินข้าวอิ่มแล้วเดี๋ยวยังค่อย เอา ถามข้าวพี่น้องอีกเที่ยนึงครับผม ครับนี่ครับกินข้าวอิ่มแล้วก็อีเป็นประมาณนี้ครับโอ้เจ้าภาพเพิ่นเลี้ยงดีหลายครับกินข้าว เอาหมอนมาให้พร้อมกินข้าวอิ่มแล้วก็อีเป็นประมาณนี้
นี่ว่าของฝากครับ
นี่ฮอดของฝาก นี่ครับนอนจังซี่ครับใครลึงอิงลิงจังซี่แหละครับพี่น้อง อีกจักหน่อยพักผ่อนจักหน่อยอีกจักหน่อยก็ได้เดินทาง <laughs> นี่ครับประมาณนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ จากน้อยก็จะได้เดินทางต่ออันนี้ก็หวานอย่างเดียวครับจัก มดแดงเจาะแล้วคนน่ะโอ้เบิ่งมดโอ้ยมดเจาะ
คุยกับน้องแกน
นี่ใส่น้องแกนน่ะ <laughs> นี่ครับมุมไผ่มุมมันครับนี่ กินอิ่มแล้วก็พักเอาแห้งจากหน่อย เดี๋ยวพี่น้องพาไปจอบฟังเพิ่นบอกกันครับ
แห่กระถิ่นตอนบ่ายวะแล้วก็มือต่อมากับแห่ไปทอดเสีย แห่ ญาติเป็นแบบนั้นถ้าไทยจ้างมันนั่นเนี่ย แห่มือแรกแห่โกนผม มือสองแห่ขาวโบดมือเก้าแห่ขาวโบด
โอ้
นะครับ สวัสดีครับ
วางไงล่ะเอาเด้อหัวหน้า พออำลาผ้าจากกับบ้านมาผากับมาอีกคือเก่าดิ
มา
ยังใกล้ก็บ้าน
มาครับมาครับ
เออนี่ควงมานี่ใกล้ๆนี่
<laughs> นี่ครับอยู่ประมาณนี้ครับอยู่ประมาณนี้
ขึ้นก็เก่า ไปหัวมาไงนี่ บ้านมาผาที่ไป
นี่ก็จอบแล้วคุยกับผู้สาวตัวนี้ก็ได้
ลูกไอ้ลูก
ลูกคือเป็นผู้หญิง ลูกมีผู้ชายสองคนนะครับ ลูกผู้ชายสองคนแต่เป็นเสียงผู้หญิงนะครับ
ว่าอัน หน้า
หน้าดิ
ตีหลัง
ครับ สวัสดีครับ พาเบิ้งไก่ตีอยู่ครับ
บ่ได้ลูกเต้าอะ
แข็งแรงดีอยู่ครับ
ยังดูติ มื้อนี้เฮาสิมานอนไส บอกพี่น้องดู
อารามรีสอร์ท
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 อยู่ไสอารามรีสอร์ท
บ้านงานเหรอ
บ้านงานดิ
บ้านแล้วอาราม
ไปบ้านงานแล้วเป็นซั่นฮะ โอ้ แต่ว่าหนวกหูเสียงไฟว่ะยามเช้าเนาะ
ตื่นเถิดแม่ครัว
โอ้ย
เตรียมเนื้อเตรียมตัว
เสนียน
นี่คือนี่แล้วผมคุณชิดลูกพี่น้องไง
ตืดตืดตืดได้มาเนาะเนาะ เออ
เหมือนค่อยใครวะ
ในแถวภาคไทยเด้อ แถวภาคกลาง
ตู้หนังอะ ตู้
ภาคกลางอะ ล่ำตั้งแต่ตี 4 โอ้โห
มื้อนั้นเนาะ มื้ออยู่สระบุรี
เออ เออ เออ
อันที่ว่าไป
เออ ขนาดอยู่หลังตู้เลยเนาะ
มื้อบอกว่ามาอีสระบุรี
เป็นไงจารย์โต้ง มื้อแห่อยู่บ้านเจ้าตีกลองอะ
ม่วนหลายครับ
ม่วนหลาย
ดังแฮง โอ้ นั่น บ่เคยเห็นรถใหญ่แค่นี้
โอ้ จักมันดังแฮงหม่องใด ผมนั่งอยู่นั่น ผมคือบ่เห็นดัง
เอาหน่อยชิ้นเหรอ
<laughs> บ่เห็นแฮงเลย
หลังคาแบบตึ้มตึ้มตึ้มนะ
นั่นน่ะ <laughs> โอ้ เราเว้าคือเนาะ เราเว้าภาษานี่คือเนาะ ไปเนาะ เออ
หลังคาตึ้มตึ้มตึ้ม
เออ
แล่นไปข้างวัดนี่ โอ้ จักหยังตกนี่
เนี่ย <laughs> จารย์โต้งดิ บ่ได้มามื้อเดียว ผมใจเกือบขาดพี่น้องเอ้ย
โต้งสามดอก
โต้งสามดอก จารย์โต้งสามดอก
นี่ดอก ดอกเดียวก็บ่ไหวดิ
นี่ครับ มือกล้อง มือกล้องก็พักผ่อนคือกัน มือกล้องครับ โอ้ ตากล้องอะ บอกซูม
ปวดหัว
บอกซูมก็ซูมอย่างเดียวเท่านี้ก็ได้ ตากล้องก็ได้ <laughs> นี่ครับ นี่ประมาณนี้ครับ มื้ออื่นสองคาบ สู้บ่ มื้ออื่นสองคาบ
สู้ครับ
สู้อย่างเดียวครับ สู้อย่างเดียว เสมอลืมแล้วอาจารย์โต้งไง ตีชั่วโมงแรก ชั่วโมงสุดท้ายเนี่ยเสมอลืมเลย บ่มีตึกๆ กักๆ แล้ว เออ นี่เขาจังเอิ้นว่ามืออาชีพ ครับ ท้ายคลิปนี้ขอฝากพี่น้อง มื้ออื่นเฮาเล่นอยู่ เฮาแห่เช้าอยู่โนนแดงเนาะ แห่เช้าอยู่อำเภอโนนแดง แต่บัดนี้ช่วงบ่าย ช่วงบ่ายก็ไปขอนแก่น ช่วงบ่ายไปขอนแก่น ช่วงบ่ายไปขอนแก่น ฝากพี่น้องติดตาม เดี๋ยวผมอีเฮ็ดคลิป หรือว่าไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่งอีกทุกมื้อครับ ทุกคาบครับ ถ้ามีสัญญาณอินเทอร์เน็ตต้องไลฟ์ให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ติดตามไปนำกันเป็นหมู่กันครับผม ท้ายคลิปนี้ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจที่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งต่อๆ ไป ตอนนี้ก็พักผ่อนแล้ว กินข้าวแล้ว อิ่มแล้ว พักผ่อนมีแฮงแล้วก็ที่ได้เดินทางไปหาที่พัก ก็ไปหาที่พัก บ่รู้จักอีใดอยู่ไส ก็อีไปข้างๆ เลาะๆ บ้านเจ้าภาพพุ้นล่ะครับ ลองไปหาเบิ่งก่อน เพราะว่ามื้ออื่นเช้าได้แห่ 8 โมง 8 โมงเช้าครับ ตอนนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้แต่เพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ